วันนี้ก็จะมาอยู่กับ การไปซื้ออาหารในช่วงโควิด distancing กัน จะมาให้เห็นเลยตอนมีโควิด ยังไม่ได้ไปพ่อโทรมา มาไปซื้อของแบบยุคโควิดถ้าใคร
บักเดียวบ่
ยังไม่เคยเห็น เวลาไปซื้อของก็ซื้อปกติหยิบปกติ แต่ว่าทำไมคนไทยเราต้องถึงใส่แมสด้วย เราจะมาคุยให้กันตรงนี้เลย 1จะได้ไม่ติดโควิด 2อยากรู้ถ้าเราไม่อยากติดโควิด ตรวจ ATK 3เราต้องทำให้ตัวไม่ติดโควิด 4อย่าไปสัมผัสคน มีหลายแบบนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้จะตะลุยไปซื้ออาหารกัน EP 2 เป็น EP ตอนจบในการกลับบ้านจากการซื้ออาหารแล้วนะรถเยอะรถเยอะมีหมาข้ามถนนด้วยทุกคน เอาเกาเหลาเนี่ยครับ
เกาเหลาอะไร
เกาเหลาพิเศษทุกอย่างนะครับ
เท่าไหร่
ลูกชิ้นด้วย
เอาเป็นหมูเป็นเนื้อ
เอาลูกชิ้นเป็นหมู
เกาเหลาหมูทุกอย่าง50 บาท
เอาพิเศษลูกชิ้นด้วยนะคะ
60
60
สแกนหรือเปล่า
สแกนครับ
สแกนให้เดี๋ยวป้าสแกนให้นะ
ครับ
โอนเข้ายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
บ๊ายบาย